พูดถึงความน่ารัก เติบโตมาอย่างดีจริงๆสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟทักษอรเพราะว่าล่าสุดคู่ของโย่งอาร์มแชร์และภรรยาก้อยแซทเทอร์เดย์เซ็กโซที่ได้พาลูกสาวสุดที่รักน้องอบเชยไปออกรายการสามแซบครั้งแรกและได้พี่ปีใหม่ที่ช่วยเลี้ยงน้องปลอบน้องชวนน้องเล่นซึ่งก้อย-โย่งได้เขียนเล่าความน่ารักของน้องปีใหม่ไว้รวมถึงชมไปยังแม่แอฟที่สอนลูกมาอย่างสวยงามเหลือเกินกับแคปชั่นว่า แม่ก้อยมีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะวันที่ไปถ่ายรายการสามแซบก่อนเปิดรายการจะมีการยิง paper shoot ในระหว่างที่ยืนรอด้านหลังซึ่งจะมีเสียงดังด้วยความไม่คุ้นเคยดูอบเชยก็เลยตกใจมากร้องไห้จ้ากอดแม่แม่แน่นเลยค่ะ แม่ก้อยกับพ่อโย่งเกรงใจพี่ๆทีมงานที่ยืนรอรวมถึงแม่แอฟกับแม่ชมมากๆเลยสงสารอบเชยก็สงสาร แต่วันนั้นโชคดีมากที่ได้พี่ปีใหม่มาช่วยปลอบน้องมาชวนน้องเล่นจนน้องอารมณ์ดีและถ่ายรายการต่อจนเสร็จค่ะแม่แม่กับ daddy ขอบคุณพี่ปีใหม่มากๆเลยนะคะหนูช่างใจดีและน่ารักจริงๆแม่แอฟสอนหนูมาอย่างสวยงามเหลือเกินถึงตอนนี้หนูอบเชยยังพูดถึงพี่ปีใหม่ อยู่เลยค่ะเดี๋ยวจะเอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากนะคะโอ้เอ๋ยเจ้าอบเชยยองคอฟมุลีสามแซบ